สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทำให้ดูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันวิธีการรับมือเวลาที่เราถูกแกล้งนะคะ ก็มีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจคำว่าถูกแกล้งก่อนนะคะ คำว่าถูกแกล้งในที่นี้หมายถึงการถูกทำให้รู้สึกเสียใจ รู้สึกเป็นทุกข์ ไม่ว่าจะจากคำพูด จากสายตาหรือการกระทำของอีกฝ่ายนะคะ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วยนะคะ ก็คือถ้ายกตัวอย่างให้เห็นภาพก็อย่างเช่น การถูกพูดเหน็บแนม พูดว่าลอยๆ การถูกมองด้วยสายตาที่เกลียดชัง โกรธชัง ถูกจ้องมอง หรือการถูกกระแทกของเสียงดังๆใส่แบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การถูกแกล้งนี้บางทีมันก็เป็นแบบที่เราคิดจริงๆ คือเขาตั้งใจที่จะแกล้งเรากับเราอาจจะคิดไปเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเผื่อใจไว้สองอย่าง แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไหน มันก็คือความทุกข์ทั้งสองทางนะคะ เพราะว่าเราเข้าใจไปแบบนั้น ถูกไหมคะ ต่อให้เขาจะแกล้งเราจริง หรือเขาไม่ได้ตั้งใจแกล้งเรา แต่ท้ายที่สุดเราก็รู้สึกเป็นทุกข์อยู่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้จะเป็นกรณีที่เรามั่นใจว่าเขาแกล้งเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง วิธีที่เราจะรับมือกับเวลาที่เราถูกแกล้งเนี่ย ก่อนอื่นเลยคือให้เราสำรวจตัวเองก่อน สำรวจตัวเองในที่นี้หมายถึงการกระทำของเราว่าเราเนี่ยไปทำอะไรที่ทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจหรือไม่นะคะ มันค่อนข้างจะเปราะบางนิดนึงนะคะ คือสำหรับคนที่รู้ตัวอยู่แล้วนะคะว่าใช่เราเคยทำไม่ดีกับอีกฝ่าย เขาก็เลยแกล้งเรากลับ รังแกเรากลับแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่รู้ข้อนี้อยู่แล้วก็คือโอเคเราเรารู้แล้ว แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงแกล้งเรานะคะ ก็คือให้ลองสำรวจตัวเองก่อนนะคะ ลองใช้ชีวิตแบบเดิมไปก่อน แล้วก็ค่อยๆคิดใจเย็นๆ พิจารณาว่าการกระทำของเราแต่ละอย่างนั้นไปส่งผลอะไรที่ไม่ดีต่อเขาไหมนะคะ ด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นกรณีในเชิงแบบเราไปทำเขาแบบนี้ใช่ไหมคะ กับกรณีที่สองก็คือว่าเราไม่ได้ทำอะไรเขา แต่ว่าเขาไม่ชอบเราเอง กับกรณีที่สามคือเราไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไรนะคะ สำหรับใครที่สำรวจตัวเองแล้วยังไม่รู้จริงๆนะคะว่าตัวเองไปทำอะไรให้เขาเนี่ย ก็ไปต่อกันข้อที่สองก่อนนะคะ สำหรับข้อที่สองก็คือให้เรายอมรับกับสิ่งนั้นนะคะ ก็คือถ้าเป็นกรณีที่เรารู้ตัวว่าเราเคยทำผิด เคยไปทำไม่ดีกับเขาก่อน ก็ให้เราเนี่ยยอมรับว่า อืม เราเคยทำผิดต่อเขามาก่อน เราผิดเอง อันนี้คือกรณีแรกนะคะ กรณีที่สองคือเขาไม่ชอบเราเองแบบนี้นะคะ ว่าอย่างยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะใส่แว่นหนา เราอาจจะตัวดำผมหยิก หรือลักษณะนิสัยของเราไปทำให้เขาไม่ชอบเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับตัวเองก่อนว่า โอเค เราก็เราเราผิวคล้ำนะ เราเป็นคนใส่แว่นหนานะ เนี่ยแหละคือฉัน หรืออย่างเมย์เนี่ยก็คือเมย์เป็นคนพูดช้า พูดไม่ค่อยชัด ก็อาจจะทำให้ใครไม่ชอบเมย์ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมย์ก็ต้องยอมรับตัวเองว่า อืม ก็เราเนี่ยเป็นคนพูดช้า เราเกิดมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือให้เราให้เรายอมรับในตัวเองก่อนนะคะ ต่อมาข้อที่สามก็คือให้เราเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยที่มันไม่ดีของตัวเองนะคะ สำหรับกรณีแรกว่าพอเรารู้แล้วว่าเราเคยไปทำไม่ดีกับเขา แล้วเราก็ยอมรับผิดว่า อืม เราผิดจริง จากนั้นเราก็แก้ไขสิ่งที่เราเคยทำไม่ดีกับเขา นั่นก็คือเราก็ไม่ทำสิ่งนั้นอีกนะคะ ไม่ว่าจะถูกยั่วยุแค่ไหน ถูกทำกลับแค่ไหน ถูกแกล้งกลับแค่ไหน ก็ให้เราพยายามหักดิบเลิกนิสัยนั้นนะคะ ไม่ทำกลับไปเช่นเดิมนะคะ คือถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะเป็นคนใหม่แล้วนะคะ อยากจะแบบ อยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้นะคะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง เราก็ต้อง ต้องใจแข็งไว้นะคะ ว่าเราจะไม่กลับไปทำแบบเดิมนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นการมองกลับไปมองเขากลับ หรือว่าไป พูดด่าลอยๆกลับแบบนี้ไม่นะคะ อย่าทำกลับนะคะ นี่คือการ นี่คือข้อที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะคะ ว่าเราก็ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองนะคะ และสำหรับกรณีที่สองก็คือถ้าเกิดว่ารูปร่างหน้าตาของเราเนี่ยไปทำให้เขาไม่ชอบแล้วเขาก็มาแหย่เราล้อเลียนเราแบบนี้นะคะ เราก็ ลอง เปิดใจให้กับตัวเองนะคะ สมมุติว่าน้ำหนักตัวของเราเนี่ยมันเยอะ หรือเราอ้วนรูปร่างอ้วนเนี่ย เราก็ลองคิดกับตัวเองว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหม ลองลดน้ำหนักดูไหม คือนอกจากจะทำให้เรามั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ย สุขภาพเราก็จะดีขึ้น รวมไปถึงเราก็จะคล่องตัว ทำอะไรก็ มันก็จะ โฟลว์มากขึ้นนะคะ หรือถ้าเรา ผิวคล้ำแบบนี้ค่ะ คือผิวมันเปลี่ยนสีไม่ได้เนาะ แต่อย่างน้อยเรา เราก็ลองทาครีมให้มันดีขึ้นไหม ให้มันชุ่มชื้นขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เพื่อตัวเราเองนะคะ ให้เราเนี่ยรู้สึกรักตัวเองมากขึ้น รู้สึกตัวเองมีคุณค่ามากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่ มันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ คือหมายถึงแบบ อย่างถ้าเกิดเราเป็นคนผิวคล้ำอย่างเงี้ย แล้วเราจะไปเป็นคนผิวขาวได้ยังไง คือเอาจริงๆแล้ว ความแตกต่างตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติสร้างมาแต่มนุษย์เนี่ย ไปตัดสินเองนะคะ ว่าคนผิวดำดูไม่น่ารัก ดูไม่สวยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรา ถ้าเราบำรุงผิวตัวเองให้มันสะอาดสะอ้าน ดูมองดูแล้วสบายตา ต่อให้จะผิวคล้ำก็สวยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ นอกจากจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยตัวเอง ปรับปรุงตัวเองแล้ว ก็คือต้องเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือ ให้เรา ขอโทษนะคะ ขอโทษในที่นี้ก็คือเป็นสำหรับกรณีแรกกรณีเดียวนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดเราเคยไปทำอะไรที่ผิดที่ไม่ดีแล้วก็ ไปขอโทษกับเขาเดินเข้าไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่ถนัดข้อนี้ไม่ถนัดที่จะพูดขอโทษตรงๆ ก็ อาจจะค่อยๆเริ่มจากการ ยิ้มให้เขาหรือว่าซื้อของไปฝากเขาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราทำเพื่อก็เพื่อตัวเราเองนะคะ หมายถึงว่าเราทำเพราะว่าให้ไม่ผิดต่อมโนธรรมในใจของเรานะคะ เพราะว่าเราเคยทำผิด เพราะฉะนั้นคนทำผิดก็ต้องขอโทษใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้ขอโทษเพื่อให้เขา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่อเรา ก็คือเราอย่าไปหวังว่าพอขอโทษปุ๊บเขาจะอ่อนท่าทีกับเราไม่แกล้งเราแล้ว อย่าไปหวังตรงนั้นนะคะ ก็คือเราไปขอโทษเพื่อแค่ว่าขอโทษเพื่อให้ไม่ผิดต่อตัวเองเท่านั้นเองค่ะ ต่อมานะคะ ใคร ถ้าใครไม่ถนัดข้อนี้จริงๆก็ข้ามไปได้นะคะ ข้อที่ห้านะคะ ก็คือให้เรายอมรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ตอนแรกก็ให้ยอมรับไปแล้วใช่ไหมคะ สำหรับข้อที่สามนะคะ ข้อที่ห้านี้ก็คือให้เรายอมรับอีกครั้ง ยอมรับในที่นี้ก็คือ เรา เอ่อ เปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยตัวเองแล้ว ไปขอโทษแล้ว ทำทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าเกิดเขายังมีท่าทีเช่นเดิม ยังแกล้งเราในทุกๆวันเหมือนเดิม ก็ให้เรายอมรับค่ะ อันนี้คือการยอมรับขั้นที่สองนะคะว่า โอเค สิ่งที่เราเจอ คือมันก็เท่านั้นเอง หมายถึงถ้าให้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือสมมุติว่าเราวางรองเท้าไว้ แล้วกลับมาอีกทีนึงแบบมันเปื้อน มันสกปรก หรืออะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกรณีที่เรามั่นใจเนาะว่าเราถูกแกล้งเนี่ย ก็ให้เราให้เรายอมรับว่า อืม รองเท้ามันเปื้อน อืม แล้วมันก็เท่านั้นเอง หรือถ้าเกิดเป็นอีกกรณีหนึ่งคือถ้าเกิดเขาก็ยังคงมองเราด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร ต่อให้เราจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยตัวเองแล้ว ไม่ได้ไปทำไม่ดีกับเขาแล้ว รวมไปถึงบอกขอโทษก็แล้ว แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำแบบเดิมกับเรานะคะ ให้เรายอมรับเท่านั้นเองค่ะว่า อืม มันเป็นแบบนั้นเอง มันอาจจะฟังดูทำยังไงใช่ไหมคะ คำว่ายอมรับอะ คำว่ายอมรับก็คือแบบ มันเทียบเท่ากับคำว่า อืม อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่โต้ตอบ แต่ให้โอเค <laughs> มันอาจจะฟังดูงงๆนะคะ โอเคด้วยใจนิ่งๆว่า อืม ประมาณนี้ค่ะ โอเค สำหรับข้อที่หกนะคะ ก็คือให้เรามีจิตเมตตาต่อเขานะคะ หรือที่พุทธศาสนาเรียกว่าแผ่เมตตานะคะ ก็คือ ถ้าเรามีเวลาว่าง เวลาเรานั่งสมาธิ คำว่านั่งสมาธิก็คือให้เรากำหนดจิตของเราไว้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ง่ายที่สุดที่ศาสนาพุทธที่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์ได้สอนเราไว้นะคะ ก็คือให้เราอยู่กับลมหายใจ กำหนดจิตอยู่กับลมหายใจแบบนั้นใช่ไหมคะ ก็คือพอเรานั่งสมาธิเสร็จปุ๊บ จิตเรานิ่งปุ๊บ ก็ให้เราแผ่เมตตาจิตของเราไปให้เขา ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ คำว่าแผ่เมตตาจิตมันก็เปรียบเหมือนกับการที่เรายิ้มให้เขาด้วยใจจริงๆอะค่ะ แบบยิ้มให้ปรารถนาดี หรือถ้าลงดีเทลเข้าไปลึกๆเนี่ย ก็คือให้เราคิดไปเลยนะคะว่า ตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง เธอกินข้าวหรือยัง เธอสบายดีไหม ฉันขอให้เธอมีความสุขนะ แบบนี้ค่ะ นี่คือแผ่เมตตาจิตนะคะ แต่อันนี้เป็นระดับความคิดนะคะ ถ้าแผ่เมตตาจิตจริงๆ ก็คือมันจะเป็นระดับจิตอะค่ะ คือเป็นแค่หวังดีต่อเขาแบบนั้นเท่านั้นเองค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือให้เราเข้าใจเขา เอาใจเขามาใส่ใจเรา ทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คืออย่างเช่นวินาทีที่เขาเนี่ย เมย์จะยกตัวอย่างกรณีนี้นะคะ สมมุติว่ากรณีที่เขามองเราด้วยสายตาที่โกรธชังเนี่ย ก็ให้เราเข้าใจเขา ลองไปเป็นเขา เอาตัวเองเนี่ยไปสวมไปสิงเขาเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่า อืม เวลาโกรธเนี่ย เราก็อยากจะแสดงออกให้อีกฝ่ายรู้เนาะ เพราะฉะนั้น อืม โอเค เธอรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม โอเค เราเข้าใจ เนี่ย นี่คือคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ ซึ่งมันทำ มัน มันมีวิธีคิดอีกมากมายเลยนะคะ เมย์เชื่อว่าทุกๆท่านจะสามารถนำไปใช้ปรับใช้กับตัวเองได้นะคะ ก็นี่คือ เจ็ด ข้อนะคะ สำหรับวิธีการรับมือเวลาที่เราโดนแกล้งนะคะ เมย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังประสบกับเหตุการณ์นี้อยู่นะคะ ก็มันปัญหาหรือความทุกข์เนี่ยมันเข้ามาได้ตลอดทั้งชีวิตของเราอยู่แล้วค่ะ และปัญหาแต่ละอย่างมันก็มีอายุขัยของมันเช่นกันนะคะ คือไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขมันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะปล่อยวางให้เป็นนะคะ เหมือนอย่างมนุษย์เนี่ยก็มีอายุขัยของมนุษย์ใช่ไหมคะ ยังไงมนุษย์ก็ต้องตาย หรือเรื่องราวต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นทุกข์จังเลยเนี่ย มันก็มีอายุขัยของมันนะคะ เราแค่ไม่ไปยึดมันเท่านั้นเองค่ะ แค่แบบ เข้าใจ แล้วก็ค่อยๆปล่อยวางมันไปนะคะ คือธรรมะเนี่ยพูดเท่าไหร่เนี่ย ฟังเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่อาจจะเข้าใจ ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลองทำด้วยตัวเองนะคะ ลองทำด้วยตัวเองในที่นี้ก็คือ การนั่งสมาธิ การเจริญสติ เอาจิตอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจ การไม่คิดมากอะค่ะ การทำให้จิตมันว่างๆเนี่ยค่ะ คือการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วเราจะเกิดจิต เมตตาเองโดยอัตโนมัตินะคะ เราจะรู้ทางแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างเองนะคะ เจ็ดวิธีนี้เป็นเหมือนเป็นเพียงเหมือนไกด์ไลน์ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลอง ปรับใช้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเข้าใจด้วยตัวเองนะคะว่า เราควรทำอย่างไรนะคะ เมย์ก็เป็นหนึ่งในคนที่ยังพยายามกับตัวเองอยู่เช่นกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะพูดคุยส่วนตัวกับเมย์เนี่ย ทักเมย์มาได้เลยนะคะ เมย์ยินดีที่จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็พูดคุยกันเหมือนเพื่อนเลยนะคะ เมย์ปรารถนาที่อยากจะให้เพื่อนทุกคนที่ มีปัญหาคล้ายๆกันเนี่ย มา ร่วมพูดคุยปรึกษากัน คิดให้มันไปในเชิงบวก พากันไปในทางที่ดีนะคะ เมย์ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ